สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักต้นไม้ทุกท่านนะคะ ก็อยู่กับช่องของหวานบ้านสวนอีกแล้วเช่นเคยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็มีพี่ท่านหนึ่งนะคะ inbox เข้ามานะคะว่าให้ทำคลิปรีวิวโอกิโนวาให้ดูหน่อยนะคะ เพื่อนๆ วันนี้ก็มาทำคลิปให้ดูนะคะ ตามคำเรียกร้องเนาะ ก็ วันนี้เพิ่งกลับจากโรงพยาบาลก็เลยมาทำคลิปนะคะ เพื่อนๆ ไปถอนฟันมาค่ะ อาจจะพูดแบบไม่ค่อยนั่นหน่อยนะเพื่อนๆ เพราะว่าไปถอนฟันมาเนาะ มาค่ะ นี่นะคะโอกิโนวาต้นนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ เราได้มา เอ่อในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ ตอนนี้ก็วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เอ่อ กุมภาเนาะเพื่อนๆเนาะ พรุ่งนี้ก็จะครบพฤศจิกา ธันวามกรากุมภา หนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือน สี่เดือนเนาะ สี่เดือนหรือสามเดือนเนี่ย พฤศจิกา สามเดือนไหมเพื่อนๆ สามเดือนหรือสี่เดือนนะคะ ไม่รู้เหมือนกัน เราได้ เราได้มาวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็มาดูกันเลยค่ะว่า เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราได้มาเป็น เอ่อ เป็นไม้หน่อนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็สาม ยี่สิบสอง สามเดือนไหมอ่ะ อืม น่าจะสามเดือนละมั้ง นี่นะคะ ก็ เจริญเติบโตก็ดีค่ะเพื่อนๆนี่ หน่อแทงขึ้นมาแล้วค่ะ เห็นไหม นี่ นี่นะคะ นี่ นี่ อันนี้ลูกเขานะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ เห็นไหม นี่ ก็ลวดลายก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ นี่ ก็ลำต้น ลำต้นใหญ่อวบดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ โอ้ นี่ หืม ถ้าวันนี้ไม่มาทำคลิปก็ไม่รู้นะคะ นี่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  เขาก็เริ่มแทง นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่ จะแทงขึ้นมาอีกแล้วค่ะ ก็ เราก็ อ่า ได้มา ได้ลูก ได้ลูกเข้ามาสอง นี่นะคะ นี่ หนึ่ง แล้วก็อันนี้สองนะคะ นี่ แล้วก็ที่จะแทงอีกสามนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาต เกลี่ยดูนะคะ นี่ อ๋อ อันนี้กำลังจะตุ่มตาค่ะเพื่อนๆเนี่ย ก็โอเคไหมคะเพื่อนๆเนาะ สำหรับโอกินาวามาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนี่ เห็นไหม ก็ ถือว่าโอเคนะคะเพื่อนๆ ถ้าพี่เขาไม่ inbox เข้ามานะ ก็ ก็ คืออันนี้เราเลี้ยงปล่อยๆเลยนะคะเพื่อนๆแบบไม่ได้สนใจเลยนะ ได้มาก็ย้ายลง เอ่อ กระถางปลูกนี้นะคะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้เลยค่ะ ลืมไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะว่ามีนะคะ ก็เลี้ยงแบบลืมๆไปเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย มาเห็นอีกทีนี้ก็ออกลูกออกเต้ากันเต็มแล้วค่ะนี่ รากเลิกอะไรต่ออะไรแบบทะลุกระถางหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวอีกสักหน่อยเราก็จะมา แยกลูกเขานะคะเพื่อนๆ ในส่วนตัวนี้นะคะ เอ่อวัสดุที่เราใช้ปลูกก็จะเป็นหินภูเขาไฟนะคะ แล้วก็เพอร์ไลท์นะคะ แล้วก็ดินหมักนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะเป็นเอ่อ ใบฉ่ำฉานะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยออสโมโคสนะคะ นิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ ก็เหมือนปลูก เหมือนปลูกหูช้างอะค่ะเพื่อนๆขา เนาะเหมือนปลูกหูช้างแหละค่ะเนี่ย แล้วก็น้ำก็จะประมาณแบบ สามสี่ วันลดทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆไม่ค่อยได้รดน้ำเขานะคะ ก็กลัวเขาจะเน่าเนาะเพราะว่าเราเคยมีประสบการณ์ตอนที่ว่าเรารดน้ำหูช้างบ่อยอะแล้วก็หูช้างก็มาโดนฝนอีกก็รากเน่าเนาะคราวนี้ก็เลยกลัวนะคะเขาคิดว่าน่าจะเป็นตระกูลเดียวกันเราก็เลยแบบ เลี้ยงแบบแห้งๆปล่อยเขาเลยค่ะ ก็ไม่ค่อยได้รดน้ำเนาะนี่ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่เห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมคะ สวยนะคะ ใบเนี้ยเปิดมาสวยมากๆเลยเพื่อนๆดูสินี่เห็นไหม อันนี้ก็โอเค อันนี้ก็จะแบบ นี่มีติดติดมานี่เห็นไหมคะเขาก็ด่างทุกใบนะคะเพื่อนๆเนี่ยติดติดด่างทุกใบนะคะ เนี่ยไม่หลุดเลยเนาะแต่ใบนี้จะสวยมากเลยค่ะนี่เห็นไหม ก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆเนาะมาทำคลิป อัปเดตให้ดูนะคะโอกิโนวานะคะ นี่ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็มาทำคลิปให้ชมแล้วนะคะ ก็อย่างไรก็ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุก Subscribe ที่เข้ามากดติดตามรับชมกันนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ